พี่เต๋าเนี่ยถ้าไม่มาเป็นดารานะ
ใช่ เป็น
นักบอลเลย
อภิว่าไปเป็นนักบอลทีมชาติได้เลยอะ
นักกีฬา ใช่
หล่อเก่งขนาดนั้น
เล่นบอลเก่งเล่นบอลเก่งเล่นบอลเก่งใช้ได้ใช้ได้
อันนี้คือคุณยอมรับ
ยอมรับ
คุณกลัวเขาชกผมว่า
โอ้โห มันต่อยมาผมก็แล้วได้หมดแหละ
ฮะ
ฮะ
เอาคุณสมคุณเต๋าคุณเป็นเต๋าคุณเป็นเต๋าคุณเป็นเต๋านะเอาคุณต่อยมา
อ่า
ดูนะดูนะ
ถ้าต่อยปาดนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาคุณต่อยมา
เฮ้ย
ปาดนี่ป๊กปุ๊
เฮ้ยโอ้โหจริงป่ะอย่างเงี้ยเฮ้ยการ
โอ้ย
ปั๊บนี่ปั๊บ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
เป็นไง
เฮ้ยจริงว่ะ
เฮ้ยเจ้าเฮ้ย
เฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บ
ปั๊บเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
นี่ซ้อมคิวบูละครเยอะไปปะเนี่ย
นี่เต๋าล่วงนะ
โห
ดูท่าดูทรง
ไม่แต่ว่าเขา คนเป็นมวยแบบเขาเรียกมวยวัด
อ่า
อันนี้คือคุณเลยบอกว่าคุณเป็นแบบฝึกมา
ฝึกมา
ผมมาจากข้างใน
เหรอ
สัญชาตญาณ
โอ้โห
ผมได้หมดอ่ะคุณก็ได้สูงๆนี่ผมได้เลย
เอ้ยเอาเดี๋ยวอร่อยอร่อยอร่อย
จริงเหรอพ่อ
ลองดู
อร่อย
ไอ้สมมติอ่ะคนสูงเนี่ยได้เปรียบ
คุณก็ได้เบอร์
ต่อยแบบกดปั๊บ
ปั๊บปึ๊ก
แล้วโอ้โห
เฮ้ย นี่มันเศร้าหลินปะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่นี่ถึงตายได้เลยนะ
ตานี่คุณรู้ดิ
ถึงตายนะ
ลองวนขึ้นมามาปั๊บ
เฮ้ยผมต่อยซ้าย
ปั๊บปุ๊บผมเจิกเติกนี่นี่เรียบร้อยนี่แค่นี้เอง
เอ้ย
ผ่าน
แค่นี้เอง
เออ
หายใจ
แค่นี้เอง
ผ่านกัน
การหายใจใช่
อันนี้
ล่วงเลยนะ
แค่เขาจิ้มเบาๆผม
เห็นนะเห็นนะ
เฮ้ย
สักพักเดี๋ยวคุณเลือดกำเดาไหลเลยนะ
เฮ้ยจริงป่ะ
<laughs>
กูนี่เอางี้กูเริ่มปัญญาอ่อนแล้วนะตอนเนี้ย
มึงก็ไปชวนเขาคุยให้เขาพูดไปเรื่อย
เชิงโคตรดีเลยป๋อง <laughs> คนอะไรแม่งเก่งทุกเรื่อง
<laughs> จิ้มคอด้วยเมื่อกี้จิ้มคอ
โอ
ผมเป็นหมดแล้ว
้ย อาจารย์ยิบมันนี่
เออคนนี้ยิบมันไปลองเขา ยิบมันเขาไปเลยเขา
คน
อันนี้ยิบไม่มัน
อะไรศัตรูคนอะไรศัตรูเยอะชิบหาย
ด่าเขาไปทั่วเลย
อันนี้ออกมาจากข้างในนี่คุกเหรอครับ
ผมเป็นหมดแหละผมต่อยกับเพื่อนแต่สมัยยังเด็กแล้ว
เออ
เหรอ
ยูทูบมันคนแล้ว
ยูทูบโอ้โห
เฮ้ย
เพลงดับ
ไอ้สัตว์เพลงดาวเฉยเลย
โอ้โห
เนี่ยไม่มีจิตวิญญาณเนี่ยมึงเคยดูซิทคอมเป็นต่อป่ะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไง
คือไม่มีเพลงมันก็ต้องเต้นเหมือนมีเพลง
อ๋อเป็นต่อที่เขาไม่มีเฮ้ยโอ้โหดูเลยเฮ้ย
เจสซี่ลินการ์ด
ชอบ เฮ้ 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 เฮ้โอ้โหดูหน้าดูหน้า
เหนื่อยว่าเหนื่อย <laughs> เหนื่อยนะ
หน้าเหมือนชักกี้เลยเฮีย เฮ้ย ฮะ เฮ้ยจับไปจักเฮ้ยจ้า
โอ้ย
โอ้ยเปิดเพลงเฮีย
<laughs>